เดือน
Os meses.
ปฏิทิน
Calendário.
เดือนของปี
Os meses do ano.
มกราคม
Janeiro.
กุมภาพันธ์
Fevereiro.
มีนาคม
Março.
เมษายน
Abril.
พฤษภาคม
Maio.
มิถุนายน
Junho.
กรกฎาคม
Julho.
สิงหาคม
Agosto.
กันยายน
Setembro.
ตุลาคม
Outubro.
พฤศจิกายน
Novembro.
ธันวาคม
Dezembro.
รายเดือน
Mensal.
หนึ่งในสี่ของปี
Um trimestre do ano.
หนึ่งภาคการศึกษาของปี
Um semestre do ano.